สวัสดีครับเราช่องแฟนสอเซดาวสผม
สวัสดีครับ FADSAYONG Channel ผม
ไม่ให้ทุกคนฟังเสียงน้ำไหล
อ๋อ
อ่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมมันยิ่งใหญ่
วันนี้ เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรามาที่พูลวิลล่า
อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วไหม
ต่อจากที่มันเกิดนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่กันที่พูลวิลล่าในพูลวิลล่าที่นี้ก็มีกิจกรรมให้เล่นก็คือมวยทะเลนะครับทุกคนวันนี้ผมก็เลยคิดเกมเล่นสนุกสนุก
ก็คือ
จะแข่งมวยทะเลคือศึกแชมป์ชนแชมป์ไอดอลไฟอ่ะบนสังเวียนนี่คือแบบได้เข็มขัดเก่งมาละ
เก่งแล้ว เรามาสังเวียนในน้ำบ้าง
มา ใช่บนเวที
ว่ามึงสู้กูไม่ได้ว่ะแต่วันนี้พวกเราไม่ได้แข่งกันแค่สองคน
ผมจะไม่ได้แข่งกันเอง คือผมจะเป็นหัวหน้าทีมไอ้บ้าสก็เป็นหัวหน้าทีม
ถูกต้อง
ผมก็จะหาลูกทีมมาอยู่ในทีมไอ้บ้าสก็มีลูกทีมแล้วก็ส่งมาแข่งกันเรื่อยๆแล้วทีมไหนที่แพ้จะมีบทลงโทษแล้วใครอยากรู้ว่าบทลงโทษคืออะไรรอดูท้ายคลิปเดี๋ยวเราพามาดู
ใช่ วันนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างเลยเกี่ยวกับน้ำให้เล่น
เล่นอะไรก็ได้แต่หลักๆนี่เขามีนี่ให้เราก็จะเอาอันนี้หลักๆเฮ้ย
แล้วดูตึงแล้วด้วย ลูกทีมแต่ละคนตึงหมด
แล้วทีมตึงด้วยแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าใครอยู่ทีมเราบ้างอันนี้มีเบสนะครับมีพี่เฟิร์สมีต้ามีพี่บอสมีไอเบสอีกคนไอบอล <laughs> มีฟุกนะพี่ขุนพันธ์เป็นตากล้องให้เรา
ใช่ผมเป็น
แล้วก็มีโมโตพาซ่าไม่เบรกชุดครับ อุ้ยแรงนะแรงนะ
อะไร
ไอ้คนพาไม่ยอมเอาชุดมาให้
ใช่แล้วก็มีไนท์ถือกล้องอยู่แล้วก็มีผมมีบาสแล้วก็ไอตาอีกคนหนึ่ง
นี่แล้วมีตาเดินอยู่
ไม่ใช่ตาอันนั้นอะ
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูว่าซูมจริงด้วยมองไม่เห็น
เรามาโอน้อยออกเลือกทีมไว้โอน้อยออก
โอ้ยออกเราเอาความสมดุลดีกว่า
สมดุล
เดี๋ยวจับไซส์พอๆกันมาปล่อยชุบกันเดี๋ยวเราปล่อยชุบกันเราปล่อยชุบกันก่อน
คู่แรก เอาชุบ ชุบนะแค่รู้แค่นี้รู้แล้วทีมไหนชนะทีมผู้ชนะ
โอเค อ่ะทีนี้ใครฉันปล่อยชุบชนะอยู่ฝั่งโบ๊ท
หยุดมา
เอานี่ก่อนเลยต้ากับบอล
ตัวสมดุลตัวสมดุล
ตัวสมดุลชูชูชุบ
ตัวสมดุล ชูชุบเฮ้ยมา
โอเค
6-2ตัวตึงในตำนาน
แล้วก็ มีใครไซส์พอๆกันอีก
ทุกไอเบส
พวกไอเบสไม่เพราะมันสูงสุดแล้วไงสูงสุด
งอเลยมันดูว่าไซส์เดียวกัน
สูงสุดแล้วไง
แล้วตอนเนี้ยไป
ชูชูชุบโอเค
ชูชู โอเค
กูได้ตัวตึงกูไม่รู้ว่าความใหญ่มันจะเป็นตัวช่วยกูหรือความลำบากของกู
แต่อยากอยู่ตรงข้ามไอ้บอลมากกว่า
ฮะ
อ่ะ
ชนะทีมผม
กูจะออกขอน
งั้นกูออกก็ได้
ก็กูจะออกกรรไกรชุบชูชุบชุบชูชุบ
โอเค
ผมจะขัดอยู่แล้วถ้าสมมติจะมาออกแค่นี้
ก็คือถ้าเมื่อกี้อีกทีหนึ่งก็คือ
แล้วใครอยู่กับใครเนี่ยแล้วใครอยู่กับใคร
ไปเวมุกละ ไอ้ไม่เอาแล้ว
ใครอยู่กับใคร
พอแล้วพี่เบิร์ดอยู่ทีมกู
อืม
โอเค
โอเคบอลชีผม
นี่บาสเพิ่งแชมป์มาด้วยบอกเลยว่าฟิตตัวนี้
นะแน่นอน
มันไม่เหมือนกันพี่
มันไม่เหมือนกัน
อันนี้อะไร
อันนี้มวยทะเล
ไอ้บนเวทีนี่คือแบบพื้นอย่างใหญ่เลย
ใช่
อันนี้อะไรยืนก็ไม่ได้โอ้
ใช่ยืนไม่ได้
นี่ดูโหที่พักเราอลังการงานสร้าง เนื้อน้ำชูชูชุบ
ความรักชนะทุกอย่าง
ไป
โอเคตาทีมกูไอ้ตาทีมกู
อันนี้ได้อยู่กับกูโอเค
โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูคลิปสนุกๆผมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีวันนี้ก็คือ Olymp Trade นะครับผมจากที่พวกผมได้เคยโปรโมท Olymp Trade ไปในคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการเทรดโดยใช้แพลตฟอร์มนี้อยู่นะครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ Olymp Trade นะครับเป็นแอปเพื่อการลงทุนและมีแหล่งความรู้มากมายให้แถมยังลงทะเบียนฟรีด้วยและที่สำคัญนะครับทุกคนการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับทุกคนต้องศึกษาดีๆนะครับผมบอกก่อนแล้วก็นักเทรดหลายล้านรายให้ความสนใจใน Olymp Trade นะครับ
อืม
แล้วนอกจากฟังก์ชันที่เราเคยพูดไว้ครั้งก่อนแล้ว Olymp Trade ยังมีสัญญาณการวิเคราะห์ให้กับผู้ใช้ทันทีหลังลงทะเบียน ทุกคนจะมีเพื่อนที่เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเทรด และเพื่อนคนนี้ก็ชื่อว่า Olymp Trade นะครับ
โอลิมเท
และนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับตอนนี้พวกผมก็มีบัญชี Olymp Trade อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ดังนั้นพวกผมก็จะเลื่อนไปที่ศูนย์ช่วยเหลือ ซึ่งเป็นที่ที่ผมจะได้พบกับวิดีโอ การสอนที่คลี่คลายทุกอย่างที่พวกผมสงสัย มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องสัญญาณกันดีกว่า เมื่อไปที่หัวข้อสัญญาณแล้วแพลตฟอร์มจะเริ่มวิเคราะห์การตลาด และหลังจากที่แพลตฟอร์มทำการวิเคราะห์แล้ว มันก็จะส่งสัญญาณการเทรดให้ผม ซึ่งผมจะแนะนำนะครับว่าควรใช้สัญญาณนี้ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ทุกคนไม่ควรเชื่อสัญญาณ โดยไม่ผ่านกระบวนการคิดด้วยตัวเอง ทุกคนต้องคิดและวิเคราะห์การตลาดด้วยตัวเองอยู่ ยังไงก็ตามนะครับทุกคนสัญญาณเหล่านี้ก็ยังมีประโยชน์ต่อทุกคนได้เป็นอย่างมาก แล้วใครที่สนใจนะครับ
ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้หรือใช้เว็บไซต์ของ Olymp Trade ได้โดยรายละเอียดนะครับทุกคนอยู่ใต้คลิปของเรานี่เลย
อันนี้เลย
และผมย้ำเลยทุกคนการลงทุนนะมีความเสี่ยงผมแนะนำให้ทุกคนใช้บัญชีทดลองเพื่อให้ทุกคนนะครับมั่นใจก่อนที่จะลงทุนจริงๆและ
มีความเสี่ยง ทดลอง ครับผมใช่
Olymp Trade นะครับยังเตรียมโบนัสให้กับทุกคนเพียงทุกคนนะครับลงทะเบียนโดยใช้ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้
ใต้คลิปนี้เลย
ถูกต้องทุกคนจะได้รับบัญชีทดลองที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นจาก 10,000 เหรียญเป็น 100,000 เหรียญ
ใช่ครับทุกคน
ทุกคนน่ะสามารถเข้ารับการอบรมและเทรดได้ตลอดเวลาเพียงให้ทุกคนน่ะใส่รหัสโปรโมชั่นของผม
รหัสคือ FAD
ถูกต้องทุกคนจะได้รับโบนัสเพิ่ม
30%
30% ของเงินฝากคุณไปเลย
ใช่ครับ
และข้อเสนอพิเศษนี้ใช้ได้เพียง 7 วันเท่านั้น
อย่ารอช้า
อย่ารอช้าโอเคผมก็ขอให้ทุกคนนะครับเพลิดเพลินกับกำไรที่ทุกคนจะได้รับนะครับผม
ได้เวลาแล้วตอนเนี้ยเรากลับไปมวยทะเลกันดีกว่า
บอกแล้วมันแน่
ทุกคนอยากดูคลิปสนุกๆไป ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูกติกาสาธิตเนี่ยแค่คานยังยากเลย
ค่อยๆมา
มาตรงกลางดิโอ้ยโกง
นี่แล้วนี่แล้วรู้แล้วด้วยใครชนะนี่
โอ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้น
อันนี้ไม่ต่อยจริงอันนี้คือกติกาคือแบบทุกคนต้องมารวมตรงกลางปุ๊บไม่เลยมาก็จะเริ่มปุ๊บ
นี่
เอ้ย เอ้ย
สมมติร่วง
ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกันลุงลีทุกคน
อันนี้คือถ้าสมมุติถ้าแบบขยับขยับแล้วไม่ทันต่อยกันถ้าร่วงคือนับแพ้เลยปะ
แพ้เลยถ้าเป้งกูอะเป้งก็คือมันพร้อมทั้งสองฝั่งแล้วไง
โอเค
ไปจับมือชนกันก่อนดิเป้งอ่ะ
อ่ะเป้งชมมือตรงกัน เฮ้ย โอเคอ่ะกติกากูอ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม ไอ้สัตว์แล้วไม่ต่อยจริงด้วย โอ้เต็มหน้ากูเลย นี่อันนี้คือใครล่วงก่อน
ใครล่วงก่อนเมื่อกี้ผมล่วงก่อน
มันล่วงมาพร้อมกัน
เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าใครถึงน้ำก่อนคือคนนั้นแพ้ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกดีกว่าส่งใครจะส่งใคร
คู่แฝดเหมือนกัน
ตาแรก ทุนผู้ชนะพี่เราไงกันดี เฮ้ยมึงผิดทีม พี่ผมว่าเราโหวตกันดีกว่า
ได้
1 2 3จับตาชี้เลย
ไปแล้วหนึ่ง
ตามด้วยสรุปคนแรกของเราคือไอ้ต้าไป เ
ฮ้ยไหนทีมเราอะไม่มีใครเหมาะสมไม่กว่าฟุกอะ ไอ้ฟุกลุก ไอ้ฟุกลุก
ไอ้ฟุกไป
บางผมคู่ต่อสู้ผมคู่ต่อสู้
นี่มึงข่มแล้วเหรอ ส่งทีมาแล้วครับ ไอ้ต้า เดี๋ยวเราใส่อีกาบินก่อน น่าเอวไม่ดีเท่าทีมดูเอวดูเอวก่อนดูเอวปึ๊บนะ อะไรนี่อ่ะดูปึ๊บนี่โอ้มิก ไอ้นั่นต่อยไอ้นั่นเขาต่อย ครับคู่ที่หนึ่ง ชกได้ชนหมัดชนหมัดชนหมัดโอเคเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ไอ้เจ้าตัวมันสูง
ตาสุดยอดแล้วอ่ะ
ชูมือชูมือ เอาคือถ้าตามความจริงอ่ะคนชนะมันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้หนิวะ
ต้องก่อนมึงเขียนอื่นนอกด้วยอ่ะ
เย้
ลำมวยลำมวย
ไอ้เหี้ยตาต่อยไหล
ทีนี้ทีมของเราแล้ว เราต้องส่งไปกู้หน้า
จริง ตัวตึงๆเลยเอาตัวตึง
ไอ้ไหนไปเลยส่งไปกู้หน้าก่อน โอเคเดี๋ยวดูฝั่งนู้นว่าจะส่งใครมาครับ
ฝั่งเราเหรอไอ้ตากูยักไว้ก่อน ไอ้ตากูยักไว้ก่อน
รู้สึกว่ากูจะเจอไอ้เหี้ยเมย์
เย้
เหี้ยถูกคู่เนี่ยอาลาพ่อกับลูกเหี้ย
ได้
เฮ้ยผมต้องขอโทษน้องเขาไว้ก่อนว่ายังไงผมก็เอาน้องเขาลงไป
มันยาวกว่านะพี่มาเทียบมึงไซส์ด้วย
โอ้โห
เฮฟเวท
ไหวอยู่แล้ว
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอางี้เลยเหรอ
ตีมันถึง
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเปรียบมวยถูกคู่ปะเนี่ย
ตอนนี้พัก
ถึงแล้วไอ้มึงงงี้ไปดิ ต้องใกล้อีก
ไปยกที่สองไปกอดเสาเลย
เฮ้ยผมต้องขอโทษน้องเขาไว้ก่อนว่ายังไงผมก็เอาน้องเขาลงแน่นอน
ผมต้องขอโทษน้องเขาไว้ก่อนว่ายังไงผมก็เอาน้องเขาลงแน่นอน ว่ายังไงผมก็เอาน้องเขาลงแน่นอน
แล้วเรามีแววไหมเนี่ยเรา
ยังไม่เอาเหี้ย มันมาอย่างเงี้ย
คู่ต่อไปเดี๋ยวส่งตัวตึงละ
ส่งตัวตึง
เฮ้ยฝั่งเขาก่อนนะ
ตาไว้แล้วต้องมึงแล้วอ่ะ
แล้วผมได้ตัวตึงแล้วไม่ต้องส่งเลยกูไปเอง
ไม่ต้องส่งด้วย
ไม่ต้องส่งไปเองเสนอตัวคือแบบว่าแมตช์นี้ชนะแน่
จริงไอ้เชี่ยในพึ่งอะไรไม่ได้
ไปเราพร้อมเราเลยเอ้ยไหว้ครูก่อน มาเอาดูด้วยตึงด้วย
แพ้ไม่ได้แล้วเลยอันนี้แพ้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ด้วยการไม่เสียเวลา
ต่อยตามกติกาห้ามต่อยกว่าเข็มขัดมีน้ำใจนักกีฬาห้ามต่อยท้ายทอยเช็คนวมให้เรียบร้อย
ก่อนสั่งของกิน
แข่งเร็วได้
เฮ้ยเฮ้ย
แม่สั่งของก่อน
มาเดียวแล้วครับทุกคนมวยแม่งถูกคู่ชิบหาย
เหมือนภาพเมื่อกี้เพิ่งเคยเห็นมาหมาด
เออบอกแล้วผมของจริงอ่ะ ดูดิ
ไอ้เหี้ยอาทิตย์หน้าแม่งก็พูดไปจบ
ตอนนี้คะแนนของเราก็ ฝั่งโบ๊ทมี2ฝั่งผมมี1แล้วผมจะเอาอีก1คะแนนมาโดยการส่งพี่บอสไปแล้วตึงด้วยคนเนี้ย
แล้วพี่บอสโชว์หมัดยาวเราไปก่อน
หมัดยาวนี่หมัดเดียวเอาอยู่ไปฟังแผลฝั่งนู้น
ฝั่งเราชนะ2ละ
เฮ้ยไหนมึงบอกจะไปสั่งของไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยต่อยกูล้มแล้ว
เขาบอกว่าเป้งก็ต่อย
เราชนะ2แล้วพี่ แล้วคือพี่ชนะปุ๊บเราชนะเลย
โอเค
ตาคนต่อไปพี่เฟิร์สเลยคือชนะปุ๊บชนะเลยแล้วใครอ่ะไอ้ต้าผมรู้ว่าแผนคืออะไร มันถึงปุ๊บเขาต่อยใช่ไหม หลบหงายเลย
แล้วหงายเลยเราหงายเลย
หลบเกาะ
อ๋อเกาะเขาไว้
แล้วเขาต่อยเราขึ้นมาสวน
เปี้ยงเขาล่วง
เราหงายต่อ
นี่บอกเลยทีมกูของจริง
บ้าแล้วใครจะไปรำมวยก่อนต่อยด้วย ชนะแล้วแค่ท่ารำมวยก็ชนะแล้ว
นี่โชว์ก่อนตรงตัวให้รู้เลยเนี่ย
กูโดดเฮ้ย มา
แมวมาแล้วชนะแน่นอน
เราก็มา
ถ้าแต้มเสมอ2-2ต้องส่งหัวหน้า
วัดกันที่หัวหน้าไง
เฮ้ย เรียกแค่มาก็ยากแล้ว
ดูทรงแล้วชนะแน่ๆ
พี่บอส
ฝั่งนู้นชนะแน่
เรารอช้าดิ
มึงปั่นกูเอาแล้วเย่เย่
ต่อยครับล้วงขาล้วงขา
เย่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 
กันแบบนี้
เฮ้ยนี่ไม่สู้เลยนะครับฝั่งนี้
แผน
แผนมีตะกี้ขา
ได้ไปไหนพี่บอสไปไหนเย่เย่
ไงอ่ะไงอ่ะ
ถึงคู่เอกแล้วครับทุกคน อันนี้คู่ตัดสินละต่อไปอ่ะแฝดชนแฝดของจริงแล้วอันเนี้ยระหว่างโบ๊ทกิจมังกรกับบาส บาสมังกรพยัคฆ์นะครับ
เอ้ยมึงอยู่ที่เดียวกับมันจริงไหม
คู่นี้มันแน่นอน จริงจริง
ผมรู้อยู่แล้วอ่ะคือแบบว่าพี่รอให้ผมมาแบบปิดชีพทีเดียว
ใช่ ต้องปิดเกมด้วยไอ้โบ๊ทดิ
คุณรู้อยู่แล้ว
ฝั่งเรา
แล้วจะบอกให้นะฝั่งนั้นนะโห
ฝั่งเราอ่ะ
ก็เข็มขัดมันกำลังร้อนๆอยู่เลย
ไม่ต้องดูว่า
เฮ้ยเราลงพลังก่อนลงพลังก่อน
1 2
3 ทรงไม่ได้แล้วทรงไม่ได้แล้วเป็นกระเทยแล้วฝั่งนี้คือผู้ชายเท
ดูฝั่งเรา นี่ดู
แล้วเป่าจริงด้วยไง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้อง
เฮ้ยเดินโชว์ด้วยเดินโชว์ด้วย
แล้วล่วงแพ้เลยป่ะ
ไอ้คู่นี้ยืนเลยป่ะ
แล้วล่วงก็โดนทุบเลย บ้านเราไม่ถึงว่าเพราะเราชนะอยู่แล้ว
นี่ เฮ้ย
ไม่แล้วนั่งยังไงทีเนี้ย
นั่งนั่ง
อ๋อ
กำลังนั่งเลย
ครับ สมัครนักกีฬา
เพื่อนผมเพื่อนผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัดลำตัวตัดลำตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัดลำตัวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแผล
อะไรวะ
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังใต้น้ำ
ไม่ไอ้เหี้ยกูเข้าใจอ่ะ
ไม่ซับทองเมื่อมึงไปหลายที่อยู่นะ
ไม่ได้สะกิด
ไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้ไม่มีสูตรว่ะ
คนเยินบอล
เฮ้ยมันมีสูตรนอนน่ะ
เฮ้ย
สอยไม่ลงเลยไม่กอดแน่นเลย
แล้วอยู่ใต้ล่าง
ทุกคนครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย จบคลิปเรียบร้อย
เอาอะไร
เอาไว้
แล้วลงโทษอ่ะ
ลงโทษอ่ะเฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบแล้วไหนลงโทษที่บอกว่ามีลงโทษไง
อะไร
ไม่มี
อะไรเตะอัดอะไรอ่ะ
อะไรอะลูกบอลเตะอัดอะไร อ๋อพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
เอาดิเอาดิ
ไอ้บอลมาเลย
ไอ้บอลเบาๆ
โยนเอาโยนเอาตีไม่โดนหรอก
เอาไปเลย
นึกว่าจะแรงอ่ะ เอาจริงด้วยเหรอเอาจริงด้วยเหรอ
แล้วมันเขาก็
ลอง test ลอง test
เอา test
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
อุ้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เอาเก็บมาส่วนเนี่ย
เก็บปลาเลยปลาเลยพี่ปลาเลยเดี๋ยวผมเก็บให้อาวุธอ่ะ
กลัวนะไม่กลัวกลัวไม้
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยเรายันไงรู้วิธีกูตัวไม่รู้เลย
มันเอากูไอ้บอส
มุมนี้โดดแทงเลย ตึงกว่านี้หน่อย
เฮ้ยแทงตัวนี้มึงลงได้แล้วตัวนี้
ตึงกว่านี้หน่อย ดัน
ไปแล้ว
ไอ้ตั้มไม่ลงแน่นอน ไปจบคลิปจบคลิป
ได้อยู่ด้วยมาดิมา
ไอ้โบ๊ทมีคลิปอะไรอย่างเงี้ย มาพูดไปคลิป
มาดิ
โบ๊ทหันหากล้องคลิป
ตั้งไหนวะ
นู่น
นี่ ทุกคน ใครชอบคลิปนี้
เฮียอย่าเพิ่งดิ
โอ้โหไม่กดไป
และให้กูปิดคลิปได้เองก็ไม่ได้
ทำมั่ง
ทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจอยากลงทุนผมฝาก Olymp Trade ไว้ด้วยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยครับและอย่าลืมทุกคนการลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่ เย้